สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง Now or Never ทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาพบกันในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ของเทศกาลอีสเตอร์ ดังนั้นเรื่องเล่าชวนคิดในวันนี้ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับเรื่องอีสเตอร์ในประเทศโปแลนด์ ความหมายที่แท้จริงของอีสเตอร์ ที่ไม่ใช่เป็นวันพิเศษเพื่อการเฉลิมฉลองให้กับไข่อย่างที่หลายคนเข้าใจ ก่อนที่จะพูดถึงวันอีสเตอร์ ขอเกริ่นนำถึงเทศกาลมหาพรตสักนิดหน่อยนะคะ เพราะมีส่วนเกี่ยวข้องกันเป็นอย่างมาก เทศกาลมหาพรต แปลตามภาษาไทย คือเทศกาลการถือพรตครั้งใหญ่ หรือเทศกาลศีลบวชใหญ่ เป็นช่วงการถือศีลอด ทำบุญสุนทาน และการสวดภาวนาของชาวคริสต์ โดยจะมีระยะเวลาทั้งหมด 40 วัน ไปสิ้นสุดที่วันอีสเตอร์ ซึ่งเป็นวันฉลองการกลับฟื้นคืนชีพของพระเยซูเจ้า เป็นช่วงเวลาที่ชาวคริสตศาสนิกชน ตระเตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อม เพื่อรอรับเสด็จพระเยซูในวันอีสเตอร์ หลายท่านคงอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า การทำบุญตามหลักของคาทอลิกนั้นจะเป็นอย่างไร การทำบุญที่สามารถทำได้ง่ายๆก็คือ การกระทำกับผู้อื่นเพื่อแสดงออกถึงความรัก ความเห็นอกเห็นใจ หรือการช่วยเหลือผู้ที่กำลังตกอยู่ในความยากลำบากต่างๆ คนที่กำลังสิ้นหวัง และคนที่กำลังอยู่ในความทุกข์ เราสามารถแยกการทำบุญออกเป็นสองอย่างด้วยกัน คือการทำบุญฝ่ายกาย และการทำบุญฝ่ายจิตใจ การทำบุญฝ่ายกายได้แก่ การนำเงิน เสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ ไปมอบให้กับคนยากคนจน บริจาคให้แก่คนที่ไม่มีนุ่งไม่มีห่ม ให้อาหารแก่คนที่หิว ให้น้ำแก่คนที่กระหาย ให้ที่พักอาศัยแก่คนไร้ที่อยู่ สละเวลาไปเยี่ยมคนเจ็บป่วย คนติดคุก ดูแลคนแก่ชรา ช่วยเหลือผู้อื่น รวมถึงผู้ด้อยโอกาสเป็นต้น การทำบุญฝ่ายจิตใจ ได้แก่ การให้กำลังใจคนที่กำลังมีความทุกข์ คอยแนะนำตักเตือน ให้แนวทางสว่างกับผู้ที่ยังไม่รู้ ผู้ที่กำลังทำผิดทำบาป ให้มีโอกาสได้กลับใจ ให้อภัย อดทนต่อความผิดของคนอื่น สวดภาวนาให้กับผู้อื่น ทั้งที่มีชีวิตอยู่ และที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว เป็นต้น ชาวคริสต์จะถือตามหลักคำสอนของพระเยซูเจ้า เวลาที่อดอาหาร ทำความดี จะไม่อวดตัว หรือแสดงออกให้คนอื่นชื่นชมเพื่อเอาหน้า นอกจากนี้ เทศกาลมหาพรตยังมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่าแค่การอดอาหารและอดเนื้อ การถือศีลในเทศกาลมหาพรตนี้ พระศาสนจักรให้ความสำคัญกับเลข 40 มากๆ เพราะต้องการให้คริสตชนได้ดำเนินชีวิตร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูในพระมหาทรมานและการกลับคืนชีพของพระองค์ ดังนั้นจึงควรสำรวมกายใจ ยกถวายกิจการดีที่ได้ทำ เป็นการชดเชยบาปของเราเองและของเพื่อนพี่น้อง ที่สำคัญคือช่วงเวลาที่ต้องสำนึกในความรักและพระเมตตาของพระองค์ และควรใช้ชีวิตประจำวันของเราปฏิบัติตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้า ส่วนวันอีสเตอร์มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ทราบความหมายที่แท้จริงของวันนี้ โดยมากจะคิดว่าเทศกาลอีสเตอร์คือธรรมเนียมประเพณีที่สนุกสนานรื่นเริง เป็นวันพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองให้กับไข่เท่านั้น เพราะเรามักเห็นภาพบรรยากาศที่ผู้คนบรรจงระบายสีสันสวยงามลงไปบนเปลือกไข่กันอย่างสนุกสนาน แต่ความหมายที่แท้จริงของอีสเตอร์คือ วันร่วมระลึกถึงวันที่พระเยซูคริสต์ทรงกลับฟื้นคืนพระชนชีพต่างหาก อีสเตอร์เป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญมากที่สุดของชาวคริสต์ สำคัญมากกว่าวันคริสต์มาสอีกนะคะ จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการคืนพระชนชีพของพระเยซู หลังจากที่ทรงถูกตรึงกางเขน และสิ้นพระชนม์ไป 3 วัน โดยวันที่ในแต่ละปีจะเปลี่ยนไป แต่กำหนดให้ทุกปีต้องจัดขึ้นในวันอาทิตย์ เพราะเป็นวันที่ทรงกลับคืนพระชนชีพตามพระคัมภีร์ สำหรับอีสเตอร์ในปี 2564 นี้จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนค่ะ ส่วนเหตุผลที่ชาวตะวันตกเลือกใช้ไข่ในวันฉลองอีสเตอร์ ก็เพราะมีความเชื่อว่า ไข่เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ ความหวังใหม่ โอกาสที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ดิฉันขอเล่าเรื่องพิธีกรรมที่จัดในประเทศโปแลนด์ในช่วงวันสำคัญนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันคร่าวๆนะคะ เพราะรูปแบบของวันอีสเตอร์ในแต่ละประเทศก็จะจัดแตกต่างกันออกไป เริ่มจากสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะมีการเกิดโรคระบาดโควิด -19 หากคุณมีโอกาสมาท่องเที่ยวหรือพักอาศัยในประเทศโปแลนด์ ช่วงระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายน คุณจะได้เห็นภาพเหตุการณ์จำลอง พระเยซูเจ้าทรงลาเสด็จมายังเยรูซาเล็ม ขบวนแห่และพิธีกรรมที่สวยงามตระการตาตามสถานที่ต่างๆมากมาย ซึ่งจะแตกต่างจากปีนี้เป็นอย่างมาก เพราะปีนี้จะเหลือการจัดงานเพียงแค่บางสถานที่ เช่นวันพรามซันเดย์ที่เมืองคราคูฟ หรือที่ชาวต่างชาติเรียกว่าคาข้าว ไม่ได้มีมากมายดังที่เช่นเคยมีมา ก่อนเกิดการระบาดของไวรัสโควิด -19 วันที่ดิฉันได้เขียนบทความนี้ คือวันพรามซันเดย์ วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 อยู่ในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ คือ 1 อาทิตย์ก่อนถึงวันอีสเตอร์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันอาทิตย์ใบลาน วันนี้ในประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ คือวันที่พระเยซูเจ้าเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม โดยทรงลูกลาเพื่อรับการทรมาน วันนี้มีฝูงชนจำนวนมาก นำเสื้อผ้าของตนมาปูคลุม และบางคนตัดกิ่งพาล์มปูให้พระองค์ตามทาง เป็นการแสดงความยินดีต้อนรับพระองค์ในฐานะกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล วันจันทร์ มารีใช้น้ำหอมสมุนไพรบริสุทธิ์ ราคาแพง หนักประมาณครึ่งชั่ง ชโลมพระบาทพระเยซูเจ้า แล้วใช้ผมเช็ดพระบาท กลิ่นน้ำหอมอบอวลไปทั่วบ้าน วันอังคาร พระเยซูเจ้าได้ตรัสว่า ศิษย์คนหนึ่งจะทรยศพระองค์ วันพุธ พระเยซูเจ้าทรงตรัสยืนยันถึงการทรยศของยูดาส ศิษย์คนหนึ่งของพระองค์ ต่อมาคือวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ เป็นวันที่พระเยซูเจ้าทรงรับประทานอาหารครั้งสุดท้ายกับอัครสาวก ก่อนที่พระองค์จะถูกจับกุมและโดนประหารในวันศุกร์ และในวันนี้เป็นวันที่พระเยซูเจ้าได้ทรงตั้งศีลมหาสนิทและศีลบรรพชา ที่โปแลนด์จะมีการจำลองเหตุการณ์ต่างๆเสมือนจริงทุกอย่าง เหมือนกับเราได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ด้วย วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ หรือในภาษาอังกฤษเรียกวันนี้ว่า Good Friday คือวันที่พระองค์ถูกตรึงและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เวลาบ่าย 3 โมงเย็น วันเสาร์ พระเยซูเจ้ามีชัยอยู่เหนือความตาย คือการตื่นเฝ้าคืนแห่งปัสกา และวันที่พระองค์ทรงฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งโดยสมบูรณ์ คือวันอาทิตย์ หรือที่รู้จักกันในชื่อวันอีสเตอร์ อัลเลลูยา อัลเลลูยา และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมวันอีสเตอร์จึงเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญมากที่สุดของศาสนาคริสต์ กิจกรรมที่ครอบครัวชาวโปแลนด์จะทำร่วมกันในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นั้นมีมากมาย ขอสรุปเอาที่พอสังเขปคือ วันเสาร์ก่อนวันอีสเตอร์ ครอบครัวชาวโปแลนด์จะนำตะกร้าที่ตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงาม ประดับประดาด้วยไข่ต้มย้อมสี หรือระบายสี แต่สำหรับบางครอบครัวในประเทศโปแลนด์ที่ดิฉันเห็น มักจะนำไข่ลงไปต้มกับเปลือกหัวหอม เพื่อให้เกิดสีแดงๆบนเปลือกไข่ แทนการระบายสีหลากหลายลงไปบนเปลือกไข่ เพราะหลายคนที่นี่มีความเชื่อว่า สีแดงเป็นสัญลักษณ์หมายถึงพระโลหิตของพระเจ้า นอกจากนี้ผู้คนก็ยังนิยมนำลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆ ใส่ลงไปในตะกร้า พร้อมกับอาหาร ขนมอบแบบดั้งเดิม ขนมอบทอด ชีสเค้ก เค้กแกะอีสเตอร์ พร้อมทั้งดอกไม้ เพื่อขอบพระคุณพระเจ้าที่ประทานอาหารให้พวกเราได้รับประทานในแต่ละวัน หลังจากนั้นก็จะนำไปที่โบสถ์ให้กับนักบวชสวดอวยพร พร้อมทั้งประพรมน้ำมนต์ให้กับเรา พร้อมกับตะกร้า จากนั้นเราก็จะเดินตรงลึกเข้าไปในโบสถ์เพื่อกราบนมัสการรูปปั้นพระศพ ซึ่งดูราวกับว่าเป็นพระกายของพระเยซูเจ้าจริงๆ ชาวโปแลนด์จะก้มลงจูบรูปปั้นพระศพ เพื่อเป็นการนมัสการ หรือแสดงความเคารพตามแบบวัฒนธรรมตะวันตก เมื่อเสร็จพิธีจากที่โบสถ์เราก็จะนำไข่ต้มมาแบ่งปันและให้พรซึ่งกันและกัน วันนี้ตลอดทั้งวัน รวมทั้งวันศุกร์ที่ผ่านมา เราจะไม่ทานเนื้อสัตว์ เพื่อเป็นการร่วมระลึกถึงความทรมานของพระเยซูเจ้า ระลึกถึงความรักที่พระองค์มีต่อมวลมนุษย์ ในเช้าวันอาทิตย์ ชาวโปแลนด์จะเฉลิมฉลองอีสเตอร์ ซึ่งเป็นวันที่พระเยซูเจ้าทรงฟื้นคืนพระชนชีพ ด้วยการทานอาหารเช้าร่วมกัน ที่ดิฉันเคยทานจะเป็นอาหารแบบดั้งเดิมพื้นเมืองของพวกเขา เช่น พวกแฮม สลัด รวมถึงเราจะทานอาหารที่ได้รับพรในวันเสาร์ก่อนวันอีสเตอร์ด้วย เช่น ไข่ต้ม โคคัต หรืออาหารเนื้อตัดเย็น ไส้กรอก ขนมอบ ขนมเค้กอีสเตอร์ต่างๆ และดื่มไวน์ฉลองกันในวันนี้ ส่วนวันจันทร์ วันที่2ของเทศกาลอีสเตอร์ จะเป็นเทศกาล Wet Monday ซึ่งถือว่าเป็นวันหยุดของครอบครัว และเป็นวันหยุดราชการในโปแลนด์อีกหนึ่งวัน เทศกาลนี้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนา แต่อาจจะมีส่วนคล้ายกับสงกรานต์บ้านเรานิดหน่อย ตรงที่มีการสาดน้ำใส่ แต่เฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะคะ ที่จะสาดน้ำใส่ผู้หญิง สำหรับผู้หญิงที่เห็นก็จะมีบ้างที่ใช้น้ำหอมเล็กน้อย ประพรมที่ผู้ชายแทนการใช้น้ำสาดใส่ ประเพณีดังกล่าวนี้ได้จัดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศโปแลนด์ค่ะ วันนี้พามาท่องเที่ยวอีสเตอร์ที่ประเทศโปแลนด์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเอาไว้หากมีโอกาส ก็จะนำเรื่องราวดีๆของประเทศโปแลนด์มาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันใหม่ค่ะ และสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดรูปสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเราต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในช่วงเรื่องเล่าชวนคิด EP ต่อไปค่ะ